เปิดเผยเกมฟรีเดือนเพื่อนๆของ PlayStation Plus พฤศจิกายน 2025 เมื่อเดือนนี้มาแล้วคุณจะได้รับเกมฟรีที่มีความหลากหลายและเหมาะสำหรับทุกชนิดของผู้เล่นทั้งเด็กอัตตา หรือผู้ใหญ่กับการแจกเกมฟรีเดือนเพื่อนๆของ PlayStation Plus ที่มีการเปิดเผยเกมใหม่ๆ และเกมที่มีความนิยมอย่างต่อเนื่อง Stray PS4 PS5 เป็นเกมผจญภัยที่มีมุมกล้องบุคคลที่ 3 ที่ให้เราเป็นแมวตัวน้อยในโลกสีนีออนของมหานครไซเบอร์พังที่กำลังล่มสลายช้าๆ คุณจะเดินทางไปยังจุดต่างๆ ผ่านสายตาดวงน้อยของแมว ด้วยทักษะการปีนป่ายของมันคุณจะสามารถต่อสู้และป้องกันตัวจากภัยต่างๆ เช่นหนูประหลาดศัตรูที่มองไม่เห็นและแก้ปัญหาต่างๆ อีกด้วย Totally Accurate Battle Simulator PS4 PS5 เป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่จะจำลองการรบแบบฮาๆที่จะให้ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้บังคับบัญชาการในสงครามต่างๆ พร้อมนำทัพทหารหลากหลายสไตล์รวมกว่า 100 คลาสมาห้ำหั่นกันคุณจะสามารถเล่นกับทีมสีแดง น้ำเงินต่อสู้กันด้วยฟิสิกส์ที่ปั่นป่วนเด้งดึงมีทั้งอาวุธประชิดอาวุธเวทมนต์หรือจะใช้ปืนยิงกันก็ได้อีกด้วย EA Sports WRC 24 เฉพาะ PS5 เป็นเกมจำลองการขับรถแข่งที่สมจริงที่จะให้คุณสัมผัสความสนุกของรถแรลลี่ในเกมจำลองการขับรถแข่งที่สมจริงมาพร้อมสถานที่ใหม่ๆ ขับรถฝ่าอุปสรรคทั้งความหนาวเหน็บและถนนที่ลื่นด้วยหิมะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ได้รับลิขสิทธิ์ทางการจาก FIA World Rally Championship ด้วยฝีมือทีมงาน Codemasters รวบรวมรถแข่งจากยี่ห้อต่างๆ ถึง 78 คัน รองรับการเล่นเกมแบบ cross-play พร้อมกัน 32 คน สำหรับ PlayStation Plus Essential PlayStation Plus Extra และ PlayStation Plus Premium หรือ PlayStation Plus Deluxe ในประเทศไทย จะเปิดให้บริการในวันนี้ โดยควบรวมบริการเสริมทั้ง PS Now และ Plus เข้าไว้ด้วยกัน อย่าลืมติดตามโปรโมชั่นและเกมฟรีต่างๆ ที่จะมาในเดือนนี้พร้อมทั้งความสนุกและความสนุกสนานในการเล่นเกมที่มีคุณภาพสูงจาก This is Game Thailand https://thisisgirl.com/gonterocx https://thisisgirlland.com/l/gonteros/